นะครับเมื่อมาถึงประตูทางเข้าด้านหน้าซึ่งตอนนี้ผมอยู่ทางทิศเหนือนะครับพระเจดีย์อยู่ทางอยู่ทางทิศตะวันออกพระเจดีย์อยู่ทางทิศตะวันตก พระเจดีย์นี่หันหน้ามาทางทิศตะวันออกตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นเรียกว่าโพธิมณฑล ก็จะมีทางเดินซึ่งเขาก็เดินกันนะฮะคนนี้เขาชอบเดินประทักษิณกันเดินประทักษิณคือเดินเวียนขวา อันนี้จะเป็นทางเดินรอบใหญ่ รอบใหญ่ก็ไปทางนู้นแล้วนู้นนู่นนู่นนู่นไปใหญ่เลยยาวใหญ่มากรอบบริเวณนี้ทั้งหมด ก็ไกล รอบหนึ่งก็พอสมควร แต่เดี๋ยวผมจะพาเดินลงมาทางเดินรอบเล็ก ซึ่งเดินลงมาที่ พระเจดีย์อีกทีเราต้องเดินลงพื้นไปนิดหนึ่งนะครับ ผมจะเดินลง มาเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเข้ามาสู่บริเวณที่เป็นพระเจดีย์ เป็นฐานของพระเจดีย์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางเดินรอบเล็ก ทางเดินรอบเล็กนะครับนี่รอบเล็กนี่คือรอบพระเจดีย์ ใช่ไหมฮะเขาจะมีรั้วรอบเหมือนกัน มีรั้วที่กั้นอยู่รอบเหมือนกันก็เดินกันคนเขาชอบเดินกันนะครับพระทักษิณมันก็เดินแล้วเขาก็ถ่ายรูปประคำไปเรื่อย แล้วต่อไปผมจะพาเข้าไปดู ภายในพระเจดีย์ก็จะมีพระพุทธเมตตา พระพุทธเมตตา อันนี้ก็เป็นพระที่ ชาวพุทธเราเนี่ยคิดว่าศักดิ์สิทธิ์กันมากส่วนใหญ่จะมาบูชากันมากเลยนะครับ เข้ามานี่ฮะพระพุทธเมตตา ก็จะเป็นห้องอยู่ข้างในเห็นไหมฮะมีคนเข้าคนออกกันโอ้เยอะแยะไปหมด